โห้ยน้ำไปโอ้ โห้ยน้ำไป จุน้ำพี่น้องเอ้ย ของแซ่บของมัก สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ได้ของมาโซยแซ่บๆ เพิ่นว่าไส้ตัน ไส้ตันหมูน้อยพี่น้อง หมูขุนหมูน้อย มาโซยแซ่บๆ เอามายำแบบบ่ต้องซอย กัดกินเน้นๆ เลยพี่น้อง ไส้ตันแซ่บๆ เนาะ มา มา บ่หลายแล้วมาโซยแซ่บๆ โลด มาลงมือโลดพี่น้องเอ้ย บ่หลายแล้วโซย เมนูกับแกล้ม เพียไส้ตัน เบิ่งโลด เบิ่งโลดพี่น้อง งามๆ โลดไส้ตัน โห้ยน้ำไปเพีย โอ้ โห้ยน้ำไป อืม อืม ที่เด็ด อื้อหือ หวานเจี๊ยบเลย ไส้ตันจะไปซื้ออันสีขาวๆ เด้อ บ่แซ่บ มันฟอก เนี่ย สีแบบคล้ำๆ จักหน่อยนี่ มันค่อยแซ่บ มันสิได้ มันสิได้กลิ่นหมู อืม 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 อย่างนัว อืม อืม โคตรสะใจเลย อืม อืม ครับ เป็นจั่งซี้เลย รังไข่ นี่แหละรังไข่หมู น้ำห้วย ใส่ซอสบักเขือเทศพร้อมยำพี่น้องเอ้ย มันค่อยนัว อืม กรึบกรึบดีเลย กับแกล้ม จุน้ำพี่น้องเลย ของแซ่บของมัก อืม อืม โคตรนัว อืม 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 อืมก็ กรุบกรุบ อืม โอ้ นี่แม่ค่อยมากมองนี่ไหม ก้อนหน่อยๆนี่ ค่อยแซ่บ จุจุจุน้ำจุน้ำ อืม อืม นัว บอกเลยสะใจ จุน้ำเข้าไปโอ้โห โอ้โห อืม หอม หอมสมุนไพรต้มใส่ อืม กรึบกรึบ อืม ยังแซ่บเลยพี่น้อง หวานเจี๊ยบ